นะสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับในรายการ AttackCero นะครับหรือกับผมนะครับชื่อเล่นชื่อว่ายูนะครับ นะ วันนี้อยู่กันในเกมรถกระป๋องนะครับทุยไม่ใช่นะครับมันก็คือเกม World of War Tank นั่นเองนะ เปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนรถนะ เดี๋ยวขอเนี่ยไปนะ ปึ๊บ โอเค กลับไปยังเกมนะครับไปรบกันเลย เดี๋ยววันนี้จัดที่ part เดียวครับ ก็นะครับอันนี้ก็แนวเดียวกันกับ World of Warship นะครับ ถามว่าหนุกไหมบอกเลยหนุกใน World of Warship จะมีขนาดไฟที่ใหญ่กว่านะครับไม่เชื่อก็ลองโหลดมาดูนะครับมันต้องทำการอัปเดตไม่ต้องโคตรหลายขั้นตอนจัดเลย การรบจะเริ่มภายใน 21 20 9 8 7 16 15 4 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เริ่มได้ เรา เนี่ยเราอยู่นี่ครับ เราจะคอยอยู่ทางด้านบนนะ ผมขออยู่ทางด้านบนดีเยอะ อยู่บนดีกว่าเยอะ ลงล่างนี้ อยู่บนไม่ถนัดเลยบอกตรงนะครับจะเป็นเป้าง่ายๆด้วย เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยก็เลยไม่เป็น นะ โอ้ เฮ้ยตูม ตูมนี่ครับ ตูมเดท จัดการเป็นหนึ่งศพครับผม ตอนนี้ผมจัดการไปแล้วหนึ่งศพ ทางโน้น ขึ้นนี่ได้เปล่า โอ้ย ขึ้นน่าจะหันลงไม่ได้ครับเอาไงดี เพื่อนกดหน่อย มันคือปลากับป้อง โอ้เซจู นะครับ ถามว่าทำไมผมเล่นเก่งจากผมไปดูพี่บูมา รู้จักเปล่าผมพิซซ่าทีวี ดูคลิปนั้นมาเว้ยเลยรู้อุ้ย โอ้ นะครับเส้นแล้วก็ที่รถ ใครมันไปแย่งหัว เอาอะไรขึ้นมาตรงหน้าจอ โอ้
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เร็วดิวะ เย็ดเก็บไปครับหนึ่งศพ อีกคนจะมาเป็นศพให้เราครับตรง
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
มา ซึ่งเกมนี้บอกว่าหนุกกว่า World of Warship นะถามว่าทำไม ยิงตายง่ายเร็วกว่านะ
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
แล้วใครมันแย่งปีวะเนี่ยโอ้ เดี๋ยวเราขอจัดสัก part ครับนะ ขอจัดสัก part เลย คือเห็นมันหนุกดีนะครับ บอกตรงนะครับคือเห็นว่ามันหนุกดีเฮ้ย มึงคือใคร
เรายิงเข้าเต็ม
มึงคือใคร อีกตัวแต่ ตรง
ข้าศึกถูกยิง
อีกเดียวมึงตายแน่มึงต้องยิงกูหรอกเฮีย ตรง
โดน
ไงเฮ้ย ใครยิงมาวะ เฮ้ย มึงเองเหรอโอ้
ข้าศึกถูกยิง
เร็ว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  โอ้เนี่ยเสร็จกู
รถถังข้าศึกถูกทำลาย
เฮ้ยยึดธง เราขอยึดธงด้วยได้ไหม อีสมี ซึ่งผมลืมบอกว่าซึ่งโหมดนี้โหมดผมเรียกเป็นโหมด ยึดธงครับเป็นโหมดยึดธง ไอ้พวกนี้ไก่กาปลากระป๋อง เดี๋ยวนะ กูร่วมวงด้วยเพื่อน เดี๋ยว ไปยังไงวะ เอา เนี่ยครับจับไปหนึ่งศพเสร็จเรา นะ เราของโหดนะไม่ต้องห่วง มีการชมตัวเองด้วยเฮ้ย อยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นไหนวะ ถอยหลังถอยหลังครับถอยหลัง เจอแล้ว ไป เดี๋ยวเราตามไปฆ่ามันดีกว่าเฮ้ย ไม่ต้องขอ มันจะมาหาเราหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะตอนนี้มันเหลืออยู่ขั้นเดียวครับ มึงต้องหนีหรอกเสร็จกูละ เย้ชนะเว้ย เปิดโปรแกรมอ่านก่อนเนี่ย มันอ่านให้กูจริงบัวไม่รู้ไม่แน่ใจ แม่ ชนะครับ แสดง นะ โอเคครับซึ่ง part นี้เราขอจบไว้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นะอย่างที่บอกนี่มันต่อกันแค่ part เดียวก็พอนะไปละ